สวัสดีครับอยู่กับผมหนุ่มน้อยเมืองสุรินทร์ครับ โอ้พอแล้วพี่พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวถอยตกบ่อ วันนี้ตักลูกรังครับ สวัสดีทักทายยามบ่ายด้วยนะเพื่อนๆนะ วันนี้ตักลูกรังยาวไปครับ <coughs> โอ้วันนี้แดดดีนะเพื่อนๆ ช่วงบ่ายมานี่แดดแรงครับ ข้างนอกนี่ร้อนจัดเลยนะ แต่ยังดีที่มีลมครับ สวัสดี FC ทุกท่านด้วยครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปด้วยนะ ช่วงนี้งานเข้าไปน้องมีงานแล้วมีงานแล้ว จัดสุดบูมตักอุ้มเลยครับนี่ ตักอุ้มไปเลยตักอุ้มไปเลย วันนี้ตักใส่10 ล้อนะ สมัยตอนเด็กๆนี่ตอนหัดตักแรกๆนี่โอ้ เสียวโดนกระบะดำเขานะเพื่อนๆนะครับเคยโดนนะไม่ใช่ว่าไม่เคยโดนครับนี่จังหวะที่เราจะสวิงไปอย่างเงี้ย ตอนนั้นเราแบบ กำลังหัดเนาะอย่างว่าเลยครับมือใหม่มือใหม่ครับ มือใหม่ผมไม่เชื่อหรอกว่าใครจะไม่โดนนะกระบะดำนี่ ระวังแค่ไหนจังหวะมันจะโดนก็ต้องโดนครับ ของผมนี่ที่จะโดนนะชอบโดนแถวแถวเสานะ ตรงเสาฝาท้ายนี่ผมโดนประจำครับ โดนบ่อยโดนบ่อยครับตอนหัดแรกๆนี่ ทุกวันนี้ไม่โดนแล้วนะครับ มีเฉียดนะครับแค่เฉียดไม่โดนนะครับ ได้แค่เฉียดไม่ถึงกับโดน เราตักเรารู้จังหวะรู้อะไรแล้วก็ ไม่มีโดนหรอกพี่น้องนะครับ ของอะไรที่เราทำทุกวันมันก็เกิดความชำนาญครับ ไม่ว่าจะเป็นตักใส่10 ล้อ6 ล้อนะครับ ก็ไม่เคยโดนนะเดี๋ยวนี้ผมตักไม่เคยโดนนะ ครับแล้วก็ เวลาเราโดนเราก็เอามาเป็นความรู้ครับ เอามาเป็นความรู้กับตัวเองว่าเอ๊ะทำไมมันถึงโดนนะ แล้วก็ไปแก้ไขไม่ยากครับ สำหรับการขับแมคโคร การทำงานแมคโครนี่ก็ ต้องใช้ประสบการณ์ ก็ต้องใช้หลายอย่างเพื่อนๆนะครับ กว่าเราจะทำงานได้นี่หลายอย่างนะ ต้องหูไวตาไวต้อง คิดวิเคราะห์ หน้างานของเรานี่ให้มันดีอ่ะให้มันแบบว่า ทำงานแบบไหลลื่นนะครับไม่มีชะงักอะไรประมาณนี้ คืองานเราทำได้ต่อเนื่องนั่นแหละครับคือการอ่านงานที่ การอ่านงานในอนาคตที่ดีแล้วก็ ทำได้คล่องแคล่วว่องไว ไม่มีติดขัดนะครับ การทำงานนี่บางคนก็ แต่ละคนเขาทำไม่เหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานอะไรนะการวางแผนหรือว่าการทำการขุดการอะไรบางคนก็วางแผนไม่เหมือนกันนะ แต่ว่าทำออกมาได้เหมือนกันนะพี่น้องนะครับ มันก็ แล้วแต่มุมมองแล้วแต่ความคิดของใครนะครับ บางทีเราทำอยู่บนแมคโครนี่ คนอยู่ข้างล่างนี่รู้กว่าเราอีกก็มีนะ ก็แปลกเหมือนกันเพื่อนๆนะครับ ไม่ใช่ว่าเราไม่รู้เราก็รู้นะบางที มันทำไม่ได้แบบ ดังใจคนอยู่ข้างนอกหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะบางที แต่ก่อนผมเคยเจอหมดแล้วครับสมัยหัดแรกๆนี่ ทำอะไรก็ไม่ถูกใจใครหรอกครับไม่ถูกใจเท่ากงเท่าเก๋ก็ไม่ถูกใจแล้วครับ เพราะว่าเราขับใหม่เรายังไม่เป็นงานเราอ่านงานยังไม่เป็นครับ ทุกวันนี้เราก็ หรือว่าเดี๋ยวลองตีนหน่อยพี่น้องลองแท็กลองนี่หน่อย รถโยกรถโยก ถ้ารู้สึกว่ารถโยกก็เวลาเราขยับรถมันก็จะเป็นอย่างนี้ทุกครั้งนะบางทีนะครับ ถ้าเราไม่เกลี่ยทำทางไว้มันก็จะกระดกหน่อยแล้วก็เอาดินเข้ามารองแท็ก แล้วก็เดินกลับ ไปฝั่งเนี้ยที่เราตักเนี่ย เดินกลับไปแล้วก็เหยียบบนกองดินที่เราเกลี่ยมาไว้นั่นแหละครับ รถก็จะนิ่งขึ้นนะ นี่ไม่โยกแล้วเพราะว่าเมื่อกี้รองไปแล้วไม่โยกแล้วนะ กว่าจะขับเป็นกว่าจะอ่านงานเป็นพี่น้องนะครับ เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านก็ คิดว่าใครขับแมคโครนี่ก็ ผมก็คิดว่าจะต้องผ่านมาเหมือนผมนะ ต้องเป็นเหมือนกันแหละผมว่านะครับเพราะว่า โอ้แรกๆไม่มีใครเป็นนะเพื่อนๆ กว่าจะขับเป็นขับคล่องนี่โอ้กว่าเขาจะปล่อยให้เราขับได้นี่มันยากนะเพื่อนๆส่วนผมยังดีครับพ่อสอนนะ สอนหลายอย่างครับอาจารย์เปียก ไม่ว่าจะเป็นการขุดสระการทำงานการอ่านงานนะ พ่อก็ คอยบอกคอยสอนอยู่ครับสมัยก่อน ตอนนี้ก็ เริ่มเข้าใจงานเริ่มรู้งานแล้วครับ ก็ขับมาหลายปีแล้วเพื่อนๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานขุดสระงานคลอง ผมยังไม่เคยขุดแค่โคกหนองนานะโคกหนองนาผมยังไม่เคยขุดแค่นั้นเลย ขุดสระขุดอะไรลอกนา การขุดสระก็ถือว่า ก็ทำได้ฝีมืออยู่พี่น้อง ขุดได้แค่นี้ครับข้างล่างมันเป็นหินนะ เป็นหินนี่เอาไม่ได้ครับ เอาได้แค่ชั้นลูกรัง หรือว่าชั้นลูกรังหนาอยู่เพื่อนๆหนาใช้ได้เลยนะ การขับแมคโครก็ท่าขับของแต่ละคนก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับคนข้างนอกอาจจะไม่เห็นนะแต่คนข้างในนี่ ต้องขยับขยายท่าหลายท่าพี่น้องนะครับเพื่อ ไม่ให้มันเมื่อยนะครับ บางทีขับท่าเดียวมันเมื่อยนะเพื่อนนะครับ ใช้เท้าค้ำตรงนู้นบ้างเหยียบตรงนี้บ้างพี่น้องนะครับ ขอไปด้วยแล้วกันนะ ก็สบายสบายครับ เราก็ต้องมีท่าผ่อนคลายกันบ้างเพื่อนๆเป็นเรื่องธรรมดาครับ แม่ยานางกับผมนี่สนิทกันแล้วไม่เป็นไรครับ เพราะว่าเป็นรถผมผมขับคนเดียวอ่ะ แล้วเกลี่ยหน่อย ไปเลยลูกพี่